สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube สวัสดีเช้าวันเสาร์ อยู่กับช่องโก๋รถไถฟอร์ดซิ่ง โอ้ ดูนะครับ เจ้ารถตู้นี่มอมเลยครับ ทำความสะอาดซะหน่อย เจอถนน บ้านกวดประโคนชัยครับทำทางใหม่ เละตุ้มเป๊ะเลยครับแล้วฝนตกทุกวัน ดูไม่ได้เลยนะครับ <laughs> เอา ทำการล้างซะหน่อย มอมเลยนะครับ ดู มีแต่โคลน ล้างทำความสะอาดซะหน่อย อืมครับ ล้างรอบแรก ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แล้วล้างรอบสอง นี่ ใส่สไลด์อีกลูก ใส่น้ำยาล้างอีก สติกเกอร์ยังอยู่นะครับคิดว่าไม่รอดละโดนฝนหนัก นี่ นี่น้องแตงกวามาช่วยล้าง เดี๋ยวไปเบิกค่าขนมกับครูเอ๋ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวอีกล้างอีกสักพักครับเดี๋ยวจะ ดูว่ามันสะอาดแค่ไหน